สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญจอบใหญ่ เหรียญจอบเล็ก หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน รุ่นเงินกองทุน องค์นี้จะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ ใช้โครงสร้างมาจากเหรียญจอบใหญ่ รุ่นแรก ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งหาชมยากในปัจจุบัน ด้านหลังจะเป็นดวงสามดวงนะครับ มีดวงราชาโชค ดวงสุริยประภา ดวงจันทรประภา มีอานุภาพด้านการเงิน โภคทรัพย์ คุ้มครองดวงชะตาผู้บูชา ด้านบนจะมีคาถาณชาลีติ หัวใจพระศิวลี เป็นเลิศด้านโชคลาภ ดีด้านโชคลาภเงินทอง ด้านล่างจะเขียนว่าเงินไหลมา เป็นคำมงคล ด้านข้างจะเขียนว่าหลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตร มียิงโค้ดนะครับ ยิงเลข ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับ ใช้เค้าโครงมาจากเหรียญจอบเล็กรุ่นแรก หลวงพ่อเงิน ซึ่งมีความงดงาม ด้านหลังก็มียันดวงเหมือนกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเงินกองทุนนะครับ ด้านล่างจะเขียนว่าเงินไหลมา มีขนาดเล็กนะครับ สามารถให้เด็กแขวนได้นะครับ ยันด้านหลังนะครับ เป็นการออกแบบขึ้นมาใหม่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น มีความหมายว่า มีเงิน มีดวง มีโชค เงินไหลมานะชาลีติ ด้วยหลวงพ่อเงินเป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่านะครับ วัตถุมงคลท่านเป็นที่นิยมนะครับ ของชาวจังหวัดพิจิตร และคนไทยทั่วประเทศนะครับ ถือเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ รวมเกจิอาจารย์แห่งยุค ปลุกเสกนะครับ ที่วัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตร วันนี้ก็พามาชม เหรียญ จอบใหญ่จอบเล็ก หลวงพ่อเงินรุ่นกองทุน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ